เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางนิตยสารผังเลขเมื่อประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นำมาฝากนะครับ ใบแรกเราไปดูปกกันนะครับ เลขเด่นเห็นชัดนะครับ ให้เด่น 7 กับเด่น 1 มาครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นติ่งขนมจีนนะครับ ให้เด่น 7 เด่น 1 และก็เด่น 6 มาครับ แนวทางใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นเลขปิดท้าย เลขเด่นๆนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ กับติ่งขนมจีนจะเป็น 7 1 และก็ 6 ครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นของอาจารย์โหนวิเชียรนะครับ ประจำวันนำมาฝากนะครับ แนวทางใบต่อไปนะครับ เป็นของอาจารย์ยามสามตานะครับ ให้เด่น 3 30 31 35 37 38 39 ครับ ส่วนแม่ไพเราะเฉาะหวยเบอร์นะครับ ให้ 763 631 317 31 36 และ 37 ครับ อีกหนึ่งใบนะครับ เป็นแนวทางของเลขอิทธิพลจากดวงดาวนะครับ ให้เด่น 8 158 836 83 583 341 และ 85 นะครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นของทิวอ่างทองนะครับ ให้ในตารางสี่เหลี่ยมนะครับ จะเป็น 9 3 5 0 และก็ 4 นะครับ ก็จะมีชุด 954 408 540 089 40 และ 45 นะครับ ส่วนชุมทางเลขเด่นตามที่เห็นเลยนะครับ มีชุดเลขเด่นมาด้วยนะครับ เป็นชุด 2 ตัวใต้ล่างมาครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์อยุธยากรุงเก่านะครับ ให้เด่น 7 7 5 7 9 9 1 และ 95 ครับ ส่วนแนวทางของอาจารย์เมธีกาแฟดำนะครับ ให้เด่น 7 ลอยมา 397 9 73 07 70 71 72 73 74 75 76 78 และก็ 79 ครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นของอาจารย์หมอเหลงนะครับ ให้ 103 037 ส่วนอาจารย์นิอุบลให้ 70 75 50 และก็ 53 มานะครับสำหรับ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ ไปดูแนวทางใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์นะครับนำมาฝากสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะครับ ส่วนแนวทางใบต่อไปครับเป็นสรุปเลขสดจ่าชิดนะครับ รอบนี้ให้เด่น 4 เด่น 1 เด่น 0 และก็เด่น 2 มานะครับ จะมีชุด 2 ตัวมาจะเป็น 41 40 42 10 12 14 02 04 01 24 21 และก็ 20 ครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นสรุปเด่นเหนือเด่น 4 40 41 42 45 46 47 48 และ 49 ส่วนสรุปเด่นใต้เด่น 1 ครับ 10 12 14 15 16 17 18 และก็ 19 ใบต่อไปครับเป็นของใบเสี่ยงโชคจากต้นโพนะครับ ใบนี้ให้รอยเหนือมาจะเป็นรอย 6 516 167 675 แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นสรุปเลขเด่นนะครับ จะเป็นเด่น 5 ครับ 825 254 548 และ 482 อีกหนึ่งใบเป็นแนวทางของปฏิทินหลวงปู่สดให้ลาภครับ ในตารางจะเป็น 2 5 4 และก็ 8 ครับ ส่วนใบต่อไปนะครับเป็นของเจ้าแห่งวงการเลขเด่นนะครับ ให้เด่น 5 เด่น 6 เด่น 1 เด่น 3 เด่นจะเป็นเด่น 1 ครับ 551 661 161 331 156 613 135 356 เลขวิทยาศาสตร์โดยอาจารย์ชาวนะครับ ให้เด่น 5 52 53 และก็ 59 ครับ ส่วนใบต่อไปเป็นของธินกรนะครับธินกรกับเพลงปลูกให้754 540 54 40 45และก็57ครับ ต่อไปเป็นชัยพรนะครับให้781 812 127จัญญนัทครับ81 87 12 18 21 27เลขเด่นเหนือครับเด่น1 761 618 187 16 61 81 18 67 87เด่นใต้เด่น5ครับ50 51 53 56 57และก็58คุยเรื่องหวยสลากนะครับใบนี้นำมาฝากครับมีทั้งหมดอยู่2อาจารย์นะครับ แนวทางใบต่อไปครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางวิธีคิดคำนวณนะครับสำหรับ ใครที่ตามหานะครับก็นำมาฝากเหมือนเดิมสำหรับ แนวทางวิธีคิดคำนวณ ส่วนใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นของลิขิตสิทธิโชคนะครับให้ ดาวเด่นมาจะเป็นเด่น1เด่น0เด่น7และก็เด่น9ครับ ใบต่อไปนะครับเป็นชุด3ตัว34ชุดตามนี้เลยนะครับนำมาฝาก ใบต่อไปเป็นชุด ญาติมิตรนะครับชุดญาติมิตรให้502มา ส่วนใบนี้นะครับเป็นงวดประจำวันที่16น่าจะพิมพ์มาผิดนะครับเป็นวันของวันที่1มิถุนายนนะครับให้เด่น103มา3กับ1ครับ2ตัวมา1ตัว เด่น3เด่น1เด่น9เด่น8 4ตัวมา2ตัวครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์เสือน้อยนะครับให้เด่น6 9 4 6 4 6 3 6 3 6 4และ69 ไปต่อไปครับเป็นเลขเด่นใต้ล่างครับให้ เด่น 6 เด่น 3 และเด่น 5 เลขตัวเดียวครับเด่นลอยเด่นสวยจะเป็นเด่น 8 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ฮวดแซ่โคนะครับให้เด่นเหนือเด่น 5 50 51 54 57 58 59 เด่นใต้เด่น 6 60 61 64 67 68 และก็ 69 ครับ ใบสุดท้ายนะครับใบนี้จะเป็น ท้ายเล่มนะครับของจ่าชิดให้เด่น 4 เด่น 1 เด่น 0 เด่น 2 จะเป็นตัวเด่นนะครับส่วนลอย ให้ ลอย 4 กับลอย 1 มา ส่วนเลขวิทยาศาสตร์ของอาจารย์ชาวนะครับให้เด่น 5 มาตัวเดียวครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม